ไป กึ๊ดกำกิ๋นยามบ่ออกก็ไปซื้อตี๋นหมูมา ยำตี๋นหมูแบบเมียงๆ บ้านเฮาเนี่ยเหมาะตี้สุดแล้ว แล้วก็ยำใส่ผักอันนั้นด้วยนะ ผักหยัง ผักไผ่ ผักแพวเนาะ หอมด่วนหมู่นี่นะ มันตึงหอมคือ ไป อันแลงนี่ผมปาเมียมาแป๋งหื้อกำเนาะ ก่อนอื่นเลยนะ เฮาไปต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงมันหื้อกำก่อน เคี่ยงมันแต๊ก็จะมีข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง พริกแห้ง มะแข่น แก่นหอมป้อม ตะเอี้ยครับเนาะ เฮาไปคั่วก่อนเนาะ ไปคั่วมันหอมๆ แล้วก็เอามาต๋ำครับเนาะ หลังจากตี้เฮาต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงเสร็จแล้วนะ กำนี้เฮาก็จะมาซอยผักซอยไม้กั๋นเนาะ ผักไม้หมู่นี้แต๊ก็จะมีผักจี ผักป้อม ผักไผ่ หอมด่วนเนาะ มา กำนี้เฮาเตรียมเคี่ยงเตรียมครัวอย่างเสร็จหมดแล้วมันก็ กำนี้เฮาตั้งหม้อขางเนาะ ตั้งหม้อขางก็เตรียมน้ำตี้เฮาต้มตี๋นหมูละไว้แต่เจ๊านะ แล้วก็ข่า จะไคร้ ใบมะกิ่ว แล้วก็หยังเนาะ กะปิเนาะ กะปิสักเกิ่งจ๊อน แล้วก็จะไปลืมเคี่ยงแก๋งเคี่ยงยำตี้เฮาต๋ำไว้ทีแรกปู้นนะ เอาใส่เลย แตวในน้ำหั้นได้เลย แล้วก็กำนี้นะ เฮาจะมาลวดปรุงรสต๋อนนี้ได้เลย ก็จะใส่เกลือ ผงปรุงรส ชูรส สามอย่างตะอี้นะ แล้วก็ลองจิลองจิมน้ำมันผ่อ ก็ถ้าว่ามันจั๊บมันหยังแล้วนะ เฮาก็จะเอาตี๋นหมูตี้เฮาต้มละไว้แต่เจ๊านั่นนี่ ใส่ไว้เคาะลงไปเลย สุดท้ายแต๊ก็จะเป๋นหอมแดงหอมบัว แล้วก็หยังผักตี้เฮาซอยไว้ไหน หมู่ผักไผ่ ผักเนี่ย หอมด่วนอย่างหมู่นั้นน่ะ นี่ พุกใส่เลย เนี่ย ก็หมอกเอี้ยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ผ่อก็ยำตี๋นหมูแบบเมียงๆ บ้านเฮานะ ลืมบอกไปครับเนาะ คนใดขี้คร้านต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงนั่นนะ ก็ไปซื้อพริกลาบเนาะ พริกลาบสำเร็จรูปนะ เปิ้นขายกั๋นนั่นน่ะ นี่มาใส่สักสองซองสามซองใส่ได้เลย แต่ว่าถ้าต๋ำคนเดียวมันก็จะเน็ดน้อยเนาะ <laughs> มันจะลำน้อย จัดจ้านน้อย เมนูนี่นะ กับข้าวได้กับแกล้มดี กับแกล้มนี่ซ้ำเน็ดเนอะ <laughs> มา เอาให้น้อยก่อนเนาะ บ่าวมาพอเท่ละ มา สมุนไพรเพื่อสุขภาพสักบกสะเลยครับผม เหมาะลำ ว่างๆ ก็ลองแป๋งมาครับเนอะ